มหาวิหารตูร์แน หรือมีชื่อเต็มว่า อาสนวิหารพระแม่แห่งตูร์แน เป็นอาสนวิหารโรมันคาทอลิกซึ่งเป็นที่ตั้งของมุขนายกประจำมุขมณฑลตูร์แน ตั้งอยู่ที่เมืองตูร์แน มณฑลแอร์โน เขตวัลลูน ในประเทศเบลเยียม โดยสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้แก่พระนางมารีพรหมจารี มหาวิหารแห่งนี้ถือเป็นมหาวิหารแห่งเดียวในประเทศเบลเยียม ซึ่งตั้งใจสร้างเพื่อมีฐานะเป็นอาสนวิหาร ซึ่งจัดเป็นผลงานชิ้นเอกของสถาปัตยกรรมกอธิกแบบตูร์เน่ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างโรมาเนสก์กับกอธิกที่พบได้มากที่สุดในภูมิภาคแถบนี้ ประวัติความเป็นมาของวิหารตูร์แน ในบริเวณสถานที่ตั้งของมหาวิหารนั้น เคยเป็นที่ตั้งของมหาวิหารในอดีตถึง3หลัง โดยหลังแรกนั้นสร้างขึ้นในสมัยคริสตศักราชที่ 5 ซึ่งมีหลักฐานพบถึงการก่อสร้างในฐานะโบสถ์เพื่ออุทิศให้แก่นักบุญอเลอแตงแห่งตูร์แน มหาวิหารตูร์แนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอนุสรณ์สถานสำคัญของภูมิภาควัลลูนเมื่อปีค.ศ. 1936 และต่อมาได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์กรยูเนสโกเมื่อปีค.ศ. 2000 และต่อมาในช่วงคริสตศักราชที่ 9 ถึง 11 นั้น ได้มีการก่อสร้างมหาวิหารขึ้นเป็นหลังที่สอง โดยตามประวัติศาสตร์ทราบว่ามีการเกิดอัคคีภัยครั้งใหญ่จำนวน2ครั้ง ซึ่งในแต่ละครั้งก็มีการบูรณะซ่อมแซมให้กลับมาเป็นอยู่ในสภาพเดิม ช่วงต้นคริสตศักราชที่ 12 ได้เริ่มมีการก่อตั้งลัทธิบูชาพระแม่ขึ้นในตูร์แน อีกทั้งความมั่นคงของเมืองรวมถึงความต้องการที่จะแยกมุขมณฑลออกจากนัวยอง จึงได้มีการผลักดันให้สร้างมหาวิหารหลังปัจจุบันขึ้นที่ตูร์แน ซึ่งถือเป็นมหาวิหารหลังที่3ที่สร้างบริเวณแห่งนี้ ต่อมาในช่วงต้นคริสตศักราชที่ 14 ได้มีการเริ่มบูรณะส่วนหน้าของวิหารฝั่งตะวันตก โดยบูรณะเพียงส่วนมุขทางเข้าเป็นแบบสถาปัตย์กอธิกเช่นกัน และต่อมาในปีค.ศ. 1566 ได้มีการบุกรุกอาสนวิหารโดยผู้คลั่งลัทธิ ทำลายรูปเคารพซึ่งได้ทำลายงานตกแต่งภายใต้สมัยยุคกลางไปเกือบหมดสิ้น